ศิธาฟาดแรงประชาชนไม่ได้กินหญ้าหลังเพื่อไทยเตรียมจับขั้วตั้งรัฐบาลล่าสุดศิธา ทิวารีสมาชิกพรรคไทยสร้างไทยได้โพสต์เฟซบุ๊กฟาดแรงว่าฉากทัศน์ที่ผู้บริหารเพื่อไทยพยายามเขียนเสือให้วัวกลัวจนไม่กล้าทำอะไรคือ188เสียงจะซื้องูเห่าประชาชนจะไม่มีกินอยู่แล้วถ้าตั้งรัฐบาลช้าลุงจะกลับมาแต่ประชาชนไม่ได้กินหญ้าจึงรู้ว่า14พฤษภาคมประชาธิปไตยชนะอย่างราบคาบผลโหวตที่ออกมาคือการจับเผด็จการลงหลุมปิดผ้ายันบังสุกุลเรียบร้อยแล้วแต่คนที่ไปปลุกผีให้คืนชีพกลับมาหลอกหลอนได้อีกกลับกลายเป็นพรรคเพื่อไทยพี่ใหญ่ฝ่ายประชาธิปไตยถ้าเพื่อไทยไม่แกว่งมัดรวมกันไว้312เสียงดังที่ศิธาเคยเสนอให้ทำ Advanced MOU ย่อมเหมือนเราได้มากกว่าเป้าแลนสไลด์310ถึง2เสียงประชาธิปไตยแข็งแรงเกินคาดต่อให้ประยุทธ์ได้ก